ในบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาที่มีการจราจรคับคั่ง มีรถสัญจรไปมาอย่างไม่ขาดสาย แต่กลับมีนิสิตจำนวนหนึ่งกลับไม่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยต่อตนเองด้วยการขับขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกนิรภัย สาเหตุที่แท้จริงของปัญหานี้คืออะไร เชิญไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ทำไมถึงไม่สวมหมวกกันน็อกอะคะ
คือมันใส่แค่แป๊บเดียวครับ จากหอมาที่จอดรถมอมันก็แป๊บเดียวครับเลยไม่อยากใส่
แล้วปกติพี่ใส่ไหมคะ
ถ้าขับไปไกลๆก็ใส่ครับ
อ๋อแล้วพี่เคยโดนปรับไหมคะโดนตั้งด่าน
ไม่เคยครับ ไม่เคยขับไปไกล
จากการสอบถามความคิดเห็นของนิสิตที่ไม่สวมหมวกนิรภัย ได้ให้ความเห็นว่าการสวมใส่หมวกนิรภัยเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก และระยะทางระหว่างหอพักกับมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้ไกลไปจากกันมาก จึงไม่จำเป็นที่จะสวมหมวกนิรภัยก็ได้
อีกอย่างเรื่องการสวมไม่สวมหมวกนิรภัยขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ ทางสถานีตำรวจสภ.เมืองพะเยาสการงานจราจรเขาก็ได้บางครั้งเขาก็ได้มาจับ นักศึกษาก็มีโทษปรับ เราก็พยายามรณรงค์แต่นักศึกษาก็ไม่ให้เชื่อฟังแต่ตอนนี้จะมีมาตรการที่ว่า จะทำ ป้ายไม่ให้รถวิ่งสวนกันแต่ก็มันอยู่ที่จิตสำนึกจะให้ตำรวจเอาเวลาไปจับนักศึกษาเยอะก็เขาเสียเงินส่วนใหญ่จะเป็นการรณรงค์กันมากกว่า เมื่อตอนช่วงแรกก็จะมีการรณรงค์เกี่ยวกับการปลอดภัยจราจร เมื่อประมาณสัก ต้นปีหรือไงเนี่ยครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่นักศึกษาส่วนใหญ่ก็ยังเกือบ 100% ที่ไม่ยอมสวมหมวกนิรภัย มันอยู่ที่จิตสำนึกของนักศึกษาเองเพราะฉะนั้นทางโรงพักแม่กาก็จะใช้วิธีการตั้งจุดตั้งด่านจับเป็นครั้งคราวแต่การจับเนี่ยการจับหรือออกใบสั่งมันไม่ได้ประโยชน์ ถ้าอยู่ที่จิตสำนึกของนักศึกษาเองทั้งนั้นนะ
จากการตรวจสอบของสภ.เมืองพะเยา พบว่าเกือบ 100% จากนักศึกษาทั้งหมดไม่สวมใส่หมวกนิรภัยเวลาขับขี่จักรยานยนต์ ทั้งๆที่มีการรณรงค์และการตั้งด่านตรวจจับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับจิตใต้สำนึกของนักศึกษาเอง หากเรายังไม่ให้ความร่วมมือ แล้วปัญหานี้จะแก้ไขได้อย่างไร อุทุมพร แสนหลวงคำ สำนักข่าว PMB รายงาน